สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามชื่อเลยจอยพังซ่อมไหนดีนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น คลิปที่ผมมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าว่า ไอจอย Play 5ที่ถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะรู้ว่าผมมีจอย Play 5อยู่อันหนึ่งแล้วมันพัง มันรวนเนี่ยเล่นมาคือจริงๆแล้วมันรู้สึกว่ามันรวนมาหลายเกมแล้วอะแต่ว่า มันดูจากภาพที่ผมเล่นเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่า feeling ของคนเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างผิดปกตินะครับแล้วมันค่อยๆเป็นมากขึ้นมากขึ้นผมเอะใจมาหลายเกมแล้วจนมันชัดมากก็คือ เกม Elden Ring กับเกมไอ เกมหลังๆนะครับที่ผมมาเล่นนะไอล่าสุดคือไอเกมอินดี้ที่ผมเล่นอ่ะแล้วก็ Curse ชื่อเกมอะไรนะ Curse of Dead God อ่ะนั่นน่ะเกมนั่นนะครับก็เห็นชัดเลยว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับเล่นไม่ได้แล้วแล้วใครที่เป็นเกมเมอร์น่ะจะ รู้เลยว่าแบบ controller หรือคีย์บอร์ดหรือเมาส์หรืออะไรก็ตามอ่ะเกิดมันมีอาการรวนนิดเดียวเนี่ยมันแบบ หงุดหงิดมากแล้วมันจะมีผลต่อการเล่นอย่างมากนะครับผมโดยเฉพาะอารมณ์การเล่นนะครับ ดังนั้นพอจอยมันเกิดอาการแบบนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะแตะต้อง Play 5เลยนะครับแล้วก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีปรากฏว่าผมไปเห็นกระทู้หนึ่งนะครับใน Facebook เขาคุยกันว่าแบบ มันมีอาการจอยรวน มันก็เลยมีการแนะนำกันว่าให้ไปซ่อมร้านนั้นร้านนี้นะครับผมก็เลยตามนะครับไป สอบถาม inbox สอบถามใน Facebook ถึงช่างคนนั้นเหมือนกันว่าอาการจอยของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็คิดว่าอยากจะซ่อมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นยังไงตรงนี้แหละที่ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็ จะมาแนะนำร้านนี้นะครับร้านนี้เนี่ยไม่ได้เป็นร้านที่ผมรู้จักส่วนตัวนี่คือครั้งแรกที่ผมส่งซ่อมเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความประทับใจอะไรบางอย่างก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค คือเราเกริ่นมาขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ บอกอาการก่อนนะครับว่าจอยเนี่ยอาการมันเป็นยังไงนะครับ คือจอย Play 5เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นหน้าไอ้ตรงหน้าจอเนี่ยครับ แล้ว ราคาของมันเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยราคาประมาณ 2,000 บวกลบ ต่อ1จอยนะค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ซื้อเครื่องมาเนี่ยมันก็จะแถมมา1จอย นะครับหมายความว่าคุณ มีจอยเดียวเนี่ยถ้ามันพังหรืออะไรก็ตามคุณก็เล่นไม่ได้เลยนึกออกไหมนอกจากว่าคุณจะซื้อจอย2เป็นจอยสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวผมมีจอยเดียวนะและอาการของผมคือไอ้อนาล็อกซ้ายเนี่ย อนาล็อกซ้ายที่มันเอาไว้เดินเนี่ยนะครับผมมันรวนกดล่างแล้วมันไม่ล่างกดล่างแล้วมันไม่ถอยกดล่างแล้วมันแบบยึกยึกยักยักหรือว่ามันขึ้นมัน มันแทนที่มันจะถอยมันขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าเกมเดี๋ยวนี้มันจะใช้อนาล็อกซ้าย ในการเคลื่อนที่แล้วก็ไอ้ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาที่เขาเรียกว่า D-pad เนี่ยมันจะเป็นการเลือก item เลือก skill อะไรแบบนี้มันไม่เหมือนเกมสมัยก่อนที่สมัย Play 1เนี่ยถ้าอนาล็อกเสียคุณจะใช้ปุ่มนี้แทนได้อยู่ใช่ไหมแต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้วคือแต่ละปุ่มมีหน้าที่ของมันเองนะครับ พอจอยมันเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก พอผมไปเห็นโพสต์ Facebook แล้วก็ตาม ไปสอบถามนะครับก็ปรากฏว่าไปเจอกับ Facebook หนึ่งครับ แล้ว ผมก็ไป inbox คุยกับเขาครับ แล้วบอกว่าอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกมาทันทีเลยว่าอนาล็อกซ้ายรวน นะครับ มันจะต้องทำการเปลี่ยน โดยมีค่าใช้จ่าย500 บาท นะซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมก็รู้สึกว่าแบบมันแพงแอบแพงนิดนึงเหมือนกันนะว่าค่าซ่อม500 บาทแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันอะไรยังไงนะแต่ในความรู้สึกของผู้ใช้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ้ยแพงเหมือนกัน500 บาทแต่ว่าจะให้ผมมานั่งซื้อจอยใหม่ 2,000 กว่า 2,500 เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันว่าเพราะว่ามันเสียแค่จุดเดียวนะผมก็เลยกัดใจ กัดฟันนะครับแล้วก็ลองซ่อมดูก็ปรากฏว่าผมก็ บอกเขาขอที่อยู่ในการส่งจอยเนี่ยไปนะครับต่างคนต่างอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งไปพอส่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปถึงที่ ช่างนะครับปรากฏว่า ช่างก็บอกว่า อันนี้คือเป็นอุทาหรณ์เลยนะนอกจากมาแนะนำร้านแล้วเป็นอุทาหรณ์ด้วยช่างก็บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ จอยของผมเนี่ย ใหม่มาก แต่ ที่บ้านของผมเนี่ยมีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือเปล่า พอมาเว็บนี้อย่างเงี้ยทุกคนคิดว่าอะไรครับ ผมก็คิดว่าตายแล้วบางทีมันมีน้องหมาน้องแมวหลุดเข้ามาในห้องผมเนี่ยมันแอบมากัดหรือเปล่ามันแอบมาฉี่หรือเปล่า อะไรทำนองนั้นนะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ช่างบอกว่า จอยของผมเนี่ยนะครับผมพอเขาแกะออกมาแล้ว ปรากฏว่าทุกอย่างมันใหม่มากทั้งข้างนอกและก็แผงวงจรข้างในใหม่มาก แต่สิ่งที่เป็นสาเหตุและเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับน้องหมาน้องแมวคือพอแกะมาแล้วนะครับ อันนี้คือภาพที่เขาถ่ายให้ดู นะครับข้างในของตัวจอยของผมเนี่ยข้างในมันเขาบอกว่าข้างในมันใหม่มากอะซึ่งผมก็ดูไม่ค่อยออกหรอกว่ามันใหม่หรือเก่าหรือมันยังไงนะครับแล้วเขาบอกว่า ในส่วนของอนาล็อกซ้ายเนี่ย เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เนี่ยที่ส่วนที่เขาชี้เนี่ยครับผมมันเป็นส่วนที่เกี่ยวกับอนาล็อกแต่ผมไม่รู้รายละเอียดนะแต่เขาชี้ให้ดูว่าส่วนบริเวณเนี้ยเปิดจอยมาปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามันมีขนหมาขนแมวเนี่ย ติดอยู่จำนวนมากนะครับ ซึ่งพอผมได้ยินแบบนั้นเนี่ยผมก็ตกใจเลยเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่ามันมาฉี่หรืออะไรเพราะว่าจอยเนี่ยถ้าคุณมาดูภาพเนี่ย คุณจะเห็นว่า มันไม่น่าเชื่อว่าขนหมาหรือขนแมวเนี่ยมันจะเข้าไปในซอกอนาล็อกอะไรได้ขนาดนั้นเนี่ย แล้วก็ผมก็แบบ อยู่ในห้องอ่ะในห้องที่มันเป็นห้องกระจกมีมู่ลี่แล้วก็ ปกติไม่ได้ปล่อยน้องหมาน้องแมวมานอกจากมันหลุดเข้ามาแบบแป๊บๆผมก็ไล่มันออกอะไรแบบเนี้ยนะครับประตูหน้าต่างผมก็มีอุดรูระบายอะไรคือมีอุดหมดเลยไม่มีช่องเลยแสดงว่าไอ้สิ่งที่มันเล็ดลอดเข้าไปเนี่ยมันเป็นขนหมาขนแมวที่ติดมาตามเสื้อผ้าติดมาตามตัวที่ผมเข้าๆออกห้องติดตามกระแสลมเข้ามาตามกระแสลมหรืออะไรก็ตามแต่มันสามารถเล็ดลอดเข้าไปในจอยแล้วก็ทำให้จอยมันรวนได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าคุณ เป็นผู้ที่มีจอย controller อะไรต่างๆแบบนี้นอกจากคุณจะต้อง เก็บรักษาจอยให้ดีแล้วเนี่ยทางที่ดีควรจะแบบมีถุง มีกล่องหรืออะไรที่ทำให้แบบมันเป็นสุญญากาศหรือว่าเป็นแบบ ไม่มีฝุ่นอะไรเข้าไปได้เลยดีที่สุดนะครับเพราะนอกจากฝุ่นนั้นจะทำให้จอยรวนแล้วนะมันจะมีสิ่งแปลกปลอมอื่นๆที่เราไม่น่าเชื่อมันสามารถได้ล็อกเข้าไปได้นะครับ แล้วทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยช่างก็บอกว่า เขาได้ล้างจอยของผมให้เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ใช้งานได้ดีเลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรืออะไรทั้งสิ้น แล้วจากค่าซ่อมที่ปกติที่เขาบอกว่า500บาทเนี่ยก็เลยลดลงเหลือเพียง150บาทรวมส่งหมายความว่าค่าส่งกลับของเขาเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยประมาณ50บาทเนาะหมายความว่าค่าซ่อมจอยจริงๆแล้วมันคือประมาณ100เดียวซึ่งมันคุ้มค่ามากๆกับการที่แบบเราได้จอยกลับมาใช้งานได้ตามปกติ happy ending แบบเนี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า นอกจากผมรู้สึกประทับใจในความเชี่ยวชาญนะครับในความอะไรแล้วเนี่ยผมประทับใจในความซื่อสัตย์ คือถ้าเราส่งไปแล้วเนี่ยช่างเขาเนี่ย จะเก็บเงิน500บาทแล้วก็อ้างอะไรก็ได้ว่าจอยเราเสียอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้คือผมไม่รู้อยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ได้แกะดูผมไม่ได้มีความรู้แล้วอะไรอยู่แล้วนึกออกไหมครับแต่พอเขาบอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ช่างคนนี้เขาก็ซื่อสัตย์ไว้แบบเขาบอกเราตรงไปตรงมาว่าอาการมันเป็นยังไงสาเหตุมันเป็นอะไรแล้วก็ค่าใช้จ่ายเขาก็เก็บตามจริงเขาไม่ได้แบบคือเขาเปิดตัว500แล้วผมยอมรับแล้วว่า มันจะเป็น500ในตอนที่ก่อนส่งไปนะครับ ก็นึกว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรไป500ก็เอาอะไรเงี้ย แต่พอเขามาบอกว่า จอยมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยแค่ล้างขนแมวออกเนี่ย ก็ดีแล้วเขาก็เลยเก็บค่าล้าง150บาทซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นความซื่อสัตย์ที่สมควรจะ บอกต่อเป็นจรรยาบรรณที่หาได้ ยากในโลกออนไลน์ที่แบบยิ่งเราไม่ได้เห็นหน้างานได้ออกไหมต้องอาศัยความเชื่อใจอะไรแบบนี้ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้แล้วก็บอกต่อเผื่อว่า ใครอยากจะ ส่งจอยไม่ว่าจะเป็น Play 4 Play 5 แล้วก็อื่นๆผมไม่รู้ว่าเขาซ่อมอะไรอีกนอกจาก Play 4 Play 5 นะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามแล้วก็ ไป ใช้บริการได้ผมเชื่อว่าจอยมันรวนเนี่ยมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนนะครับ ซึ่ง Facebook ที่ผมติดต่อซ่อมเนี่ยนะครับผมได้ขออนุญาตเขาแล้วนะก็คือ Facebook พี่คนนี้นะครับผม เขาเรียกตัวเองว่าพี่ผมก็พี่ด้วยนะครับผมก็เนี่ยชื่อเนี่ยก็ไปแอดไว้ได้เลยแล้วก็เนี่ยผมเพิ่งคุยกับเขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ซอกตรงนี้เลยครับที่ขนติดนะครับเนี่ยเปิดปุ๊บคือเห็นเลยขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับเป็นบทเรียนเลยเนี่ยนะแล้วก็ขออนุญาตเขามาแชร์ประสบการณ์นี้นะครับเนี่ยไปแอด Facebook กันได้แล้วก็ เวลาเขาบอกว่าเอ้ยใครแนะนำมาก็บอกว่าคนที่ส่งจอย Play 5แล้วมีขนแมวไปติด <laughs> เขาก็น่าจะรู้เลยครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกชื่อนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มีการใช้บริการกันคือในยุคนี้ผมอยากจะให้ เรียกว่ายังไงเดี๋ยวช่วยกันบอกต่อหรือว่าช่วยกัน support คนที่เขาทำงานอย่างมีจรรยาบรรณและก็ตรงไปตรงมานะครับอันนี้คือผมใช้บริการแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาซื่อสัตย์แล้วก็บอกอะไรตรงๆเราก็เลยอยากจะบอกต่อในฐานะเกมเมอร์ด้วยกันนะครับเอาละคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม